ใช่พี่กิ๊กก๊อก <coughs> ไม่ใช่พี่ซันโตส ไม่ใช่พี่โคคาโคล่าไม่ใช่พี่เซเว่นอัพ พี่นี่เป็นพี่เทวดา เทวดาใจว่าคว้าซ่านำกด เทวดาห้ามว่าเคยมาในฟ้านมาอย่าห้ามอย่าลงมาได้ซะ แต่ว่าเจ้าน้ำทุกคนไม่เคยเคยกว้างลงทุกคนและตายทุกคน นั่นนั่นบอกคนมาฉันขี้กลาน้ำฉันพลักเลย ตูมเดียวตายตูมเดียวตายไม่มีเหลือ หวัดดีไอ้ผีเอา มาไหนดาวจะมาไอ้พี่มา ข้าชื่อลมพร อะไรเมาโลกุตบันในสารน้ำกรด เมาโลกุตบันว่ามาตายในสารน้ำกรด คนมาที่นี่ตายเพ่นั่น แต่คนไม่ยังฆ่าข้าไม่ตายก็หรอกแกดีไปไอ้ผีนั่นแน่ร้อยตายเบานี้วะ เอาหรอกเอาเหยียดแม่ไม่ตาย คนเหยียดแม่เลยเดินมันน้ำมันเดินมันลิ้น นี่เก่งแล้วไหม ข้าวดอกบุษบันมาเรียบร้อยแล้ว ข้าไม่ตายเห็นไหมดีอะเก่งไม่ตาย แต่ว่าพระอินทร์สั่งแล้วมันว่าคนที่ได้ดอกบุษบันมาทำไมถึงบ้านถึงเมืองแล้วอยากแยกกลีบอันตราย อันตรายเรื่องเล็กสำหรับข้า ข้ารู้แล้วว่าในดอกบุษบันดอกนี้มีผู้หญิงอยู่ข้างในเธอชื่อสร้อยบุษบันเธอสวยมากเธอเป็นเนื้อคู่ของข้าเธอด้วย แต่เธอจะสวยสักขนาดไหนสวยจริงยังไงฉันก็ไม่รู้เพราะไม่เห็น เขาว่าแล้วสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น จะจะแยกกลีบยนต์โฉมหน้านางเดี๋ยวนี้ถ้ามึงแยกกลีบดอกบุษบันกูก็ล่านาเหนียวสะโบร้อนก่อน <coughs> นางกลีไกลกะย่ายกลีบดอกบุปผา นางกลีไกลกะย่ายกลีบดอกบุปผาจะดูจอมหน้าบุษบาว่าเธอโซฟาเพียงไหน แยกกลีบนอกนางปอกหลอกกลีบเนยเนื้อใหญ่ไม่โดดควันฉะนั้นประเดิน อยากยนโฉมหน้าเธอนี่สวยขนาดไหนนี่ ข้าแยกกลีบดอกไม้ข้าเองมึงเหรอใช่ตายโหงเสียหรือยังนี่ ไปไหนแล้วฮะ อยู่ในอ้ายปล่อยสิปล่อย ร้อ ต่อสองกันองเรงเออกมารบ สองต่อสองกันองแรงก็มารบสัตว์ตบแกกันเท่านั้นไว้ ยังมีแปรมิจนาจะก็ลาไปตั้งไว้ในแถวป่าเวลาไม่คอย กับเวลาไม่คอย ความสำเร็จอยู่ที่ความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมจะอยู่ที่นั่น ตั้งแต่อุดมพรเดินทางมาแล้วอุดมศักดิ์ว่าอ้อนวอนแม่มาพ่อแม่เลิกกันวิว่า ป่านนี้ยองน้องจะคอยหรือซอยเจ้าหรือป่านนี้เจ้าหน้ามน จะแควแต่มนนะ เด็ดพ่อเด็ดแม่พาผมไม่แต่งงานด้วยเถอะ ตอนนี้ลำยองก็จะคอยผมมากแล้ว ไอ้ข้าน่ะไม่มีปัญหาแกบอกพูดกับแม่ของแกตกลงสิถ้าแม่แกตกลงข้าก็ตกลง แต่แม่ลองเชื่อผมสักครั้งดิครับคุณแม่ แม่อย่าไปเชื่อไอ้พรเลยพรมันไม่ลูกผมหรอก แม่รีบนำผมไปแต่งงานลำยองซะหมดเรื่อง เอาเราดมศักดิ์ข้าจะพยายามเชื่อแกดูสักครั้งหนึ่งข้าจะพาแกไปแต่งงานแต่ถ้าเหตุอะไรเกิดขึ้นที่พระนครตันตบุระข้าไม่รับผิดชอบตกลงแม่ แม่ไม่ต้องรับผิดชอบแม่พาผมไปแต่งงานหมดเรื่องแม่ตกลงแล้วพ่อตกลงแล้วก็ออกเดินทางกันได้ครับ นำกระบวนการกันมากจากนิเวศ จากอาณาเขตรัฐบุราธานีสิ ใจโยรองกองบุรี มุงตานีตันตปุราบุกป่าประเดิน เอ้ยบุกป่าประเดิน พระบิดาตาบอดลูกเอ้ยมันหมดมวย พระบิดาตาบอดมันหมดมวยกว่าอยู่ด้วยพระธิดาลูกน้ามาราศี แม่ของเจ้าลามาตายไปหลายปีบุรีตาบอดตอนอะไร หลวงสมนวอนตาม นาความพอนาพอนา ดวงตามอหลวงตามนาความพอจะบอกก็เดียลง เจ้าสงสัย เด็ดพ่อไปคะ
ว่าไงลูกเออสัจจะเทวี พ่อนี่ก็คุณธรรมลูก เมืองเรานี่เขาเรียกกันว่าเมืองธรรมประสิทธิ์
ค่ะ
พ่อนี่พระเจ้ากรุงคุณธรรมเมืองธรรมประสิทธิ์ลูกนี่สัจจะเทวี
ค่ะ คือลูกอยากจะถามพ่อว่าพ่อน่ะตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่าแล้วคะคุณพ่อ
พ่อน่ะไม่ได้ตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดหรอกลูกเอ้ย พ่อเพิ่งจะตาบอดเมื่ออายุลูกได้ประมาณสักห้านาทีเห็นจะได้ ลูกนะคลอดจากท้องแม่ประมาณประมาณห้านาทีแล้วพ่อตาบอดเลยคะใช่ ทำไมพ่อที่นี่ตาบอด กรรมสนองพ่อสิลูก เทวีค่ะ ถ้าลูกอยากลูกอยากจะรู้เรื่องราวต่างๆแล้วพ่อจะเล่าให้เธอฟังนะลูกนะขอบคุณค่ะคุณพ่อ มันทรมานใจพ่อลูกเทวีค่ะ พ่อไม่อยากจะปิดเรื่องต่างๆไว้เป็นความลับแล้วจะบอกให้ลูกรู้ทั้งสิ้นเลยค่ะ พ่อนี่คุณธรรมค่ะ เมืองเรานี่คือเมืองธรรมประสิทธิ์ค่ะ ในสมัยก่อนนี่พ่อเป็นประธานกรรมการใหญ่ของชาวโลก ทำไมเหรอคะเพราะพ่อมีทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชาวโลกนี่ลูก พ่อมีทั้งคุณธรรมพ่อมีทั้งศีลธรรม พ่อมีทั้งความเป็นธรรมพ่อมีจริยธรรมพ่อมีทุกอย่าง พ่อมีธรรมะประจำใจพ่อมาตลอด ชาวโลกก็ยอมยกหัวแม่มือให้กับพ่อ ตัดสินคดีความต่างๆด้วยความเป็นธรรมชาวโลกจะเป็นความกันเรื่องอะไรพ่อตัดสินให้เขาเองทั้งสิ้น จนพ่อได้เป็นประธานกรรมการใหญ่ของโลก ทีนี้ล่ะครับคุณพ่อ ในสมัยนั้นพ่อเที่ยวไปทุกหนทุกแห่ง ไม่มีแผ่นดินใดไม่มีบ้านใดเมืองใดที่ไม่เปิดประตูรับพ่อนะไม่มี ก็เกิดเปิดประตูรับพ่อได้โดยความยินดีปรีดา พ่อเหยียบไปแผ่นดินไหนก็คิดว่าแผ่นดินนั้นเป็นสิริมงคลและยิ่งกว่าท่านคูณอีกอะลูก ทีนี้ล่ะพ่อ ทีนี้คนเรานะแข่งเรือแข่งพายมันแข่งได้ลูกแข่งโชคแข่งวาสนาแข่งชะตาชีวิตมันแข่งกันไม่ได้ <coughs> คืนวันหนึ่งพ่อเดินทางจากแต่ธรรมประสิทธิ์ประเทศนะเดินตั้งแต่ตอนเช้า จนมืดแล้วบรรลุยังบ้านเมืองแห่งหนึ่ง พออ่านป้ายที่หน้าเมืองรู้ว่าเมืองนั้นคือเมืองหัตสปุระ เมืองหัตสปุระใช่ แต่ว่าใครจะเป็นเจ้าผู้ครองเมืองในสมัยนั้นพ่อก็ไม่รู้ พ่อถึงนครตนาหัตสปุระนี่เป็นเวลาวิกาลมากแล้วค่ะ พ่อถือวิสาสะคือถือว่ากันเอง พ่อกระโดดข้ามกำแพงด้วยอิทธิฤทธิ์ของพ่อ และพ่อทรงไปยังตำหนักของพระราชาตั้งใจว่าจะปลุกพระราชาขึ้นมาคุยกัน แต่มันต้องผ่านตำหนักอีกหลายหลังจนกว่าจะถึงที่พักของพระราชา ใกล้ๆกับราชตำหนักหลังหนึ่งเป็นสวนดอกไม้ มีสาวสวยคนหนึ่งเธอกำลังมัวเพลินกับดวงแสงเดือนและดอกไม้ ที่ไหนที่ในสวนดอกไม้ลูก ผู้หญิงคนนั้นเธอสวยมาก พ่อแอบยนโฉมเธออยู่ตั้งนาน ในที่สุดความรักทำให้พ่อตาบอด <coughs> ความรักทำให้พ่อเห็นผิดเป็นชอบ พ่อตัดสินใจว่าจะไม่ไขว่คว้าพระราชาและพ่อจับผู้หญิงคนนั้นกลับคืนมาสู่ธรรมประสิทธิ์ในวันรุ่งขึ้น พ่อจับผู้หญิงคนนั้นมาทำประสิทธิ์ประเทศใช่ เมื่อถึงที่นี่แล้วก็ได้ได้ได้รู้ว่าเธอชื่อว่าเจ้าหญิงบนทาวดี เป็นธิดากษัตริย์แห่งงัสปุระประเทศ ค่ะ มาถึงที่นี่แล้วพ่อขู่เข็นบังคับว่าเขาเป็นเมียพ่อ เขาไม่ยอมเป็นเมียพ่อหรอกเขาไม่รักพ่อ แต่พ่อบอกว่าถ้าเขาไม่รักพ่อพ่อจะไปกินประชาชนชาวงัสปุระวันละคนทุกวัน จนกว่าเธอจะยอมเป็นเมียพ่อ ผู้หญิงคนนั้นก็รักชาติรักประชาชน ก็ยอมเป็นเมียพ่อโดยสดุดี ทีนี้ล่ะคะ ที่เราอยู่กันกินกันด้วยความรักมาตลอด จนลูกมีท้องตั้งหกเดือนแล้ว ลูกอยู่ในท้องแม่บอกใช่ ไอ้ความรักเนี่ยลูกพ่อรักแม่ลูกมากรักจนหลง หึงจนหวง ประคบประหงมแม่ของลูกแต่มันยังไข่ในหินเลยลูก พ่อหวาดระแวง พอนอนคิดทุกวันคืนว่าพ่อนี่ไม่หล่อ สักวันหนึ่งแม่ของลูกจะไปเจอผู้ชายที่หล่อกว่าพ่อแล้วก็จะแบ่งปันหัวใจไปกับชายอื่นแต่พ่อคิดอย่างนี้มันหวาดระแวง จนในที่สุดอยู่มาวันหนึ่งแม่มัดพ่อมัดแม่ของลูกที่กลวมก็กระเสาประสาท ลูกลองทายดูว่าพ่อมัดเขาทำไมทายไม่ถูกค่ะ <coughs> พ่อมัดแม่ของลูกและพ่อควักในตาแม่ของลูกจนหมดสิ้น ทำไมพ่อถึงโหดร้ายอย่างนี้ ทำไมพ่อต้องควักในตาแม่ เพราะพ่อไม่อยากให้แม่ของลูกมองผู้ชายคนอื่นอีกแล้ว มันเป็นอย่างนั้นเลยลูก ทั้งทั้งที่แม่ของลูกอ้อนวอนพ่ออย่างเชื่อแจ้ว แต่ตอนนั้นพ่อหูหนวกตาบอดพ่อไม่ได้ยินเสียงแม่ของลูกเลย พ่อควักในตาแม่ของลูกจนหมดสิ้น แม่ของลูกก็บอกกับพ่อว่าเขาจะขอมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อลูกได้ชมโลก และจริงไหมอย่างที่เขาว่าล่ะลูก ก็คลอดลูกได้เพียงห้านาทีเขาก็จบชีวิต ก่อนก็จบชีวิตเขาก็บอกกับพ่อว่า <coughs> ยังไงยังไงเขาไม่ได้มองหน้าลูกแล้วกับพ่อก็เขาไม่ได้มองเช่นเดียวกัน แม่กับลูกตายปุ๊บพ่อก็ตาบอดปั๊บตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงบัดนี้ พ่อไม่รู้ว่าลูกพ่อหน้าดำตาแดงเป็นยังไง กรรมมันสนองพ่อแล้วใช่ลูก เสียงของแม่ลูกยังกบรบกวนพ่อตลอดเวลา พ่อถือศีลภาวนาในเมืองนี้เป็นเวลาสิบกว่าปีลูกเอ้ยไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเลย ลบเสียงแม่เธอไม่ได้ มันดังมาอีกแล้วเทวี มันดังมาอีกแล้วโอ้ยพี่คุณธรรม ทำไมพี่ทำเมียพี่แบบนี้ เมียไม่เคยคิดออกนอกใจเปียผัวอยากควักตาเมียโอ้ยดังมาอีกแล้วเทวี พ่อถือศีลในเมืองไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้วลูกเอ้ยช่วยพ่อหน่อย ใจลูกทำยังไงล่ะคะ พ่อพ่อไปสืบวัดที่ลูกพ่อจะไปบวชค่ะ พ่อไปบวชในโบสถ์ลูกนะโปรดแม่เจ้า ให้ลูกสาวนำพาจากแต่ตานีสิ จุงก่อนปรณีบอกนอกบุรีซื้อประวัติยอกีเอ้ยที่มีมนต์ เอ้ยที่มีมนต์ ไล่ราศีมาต่อสู้กับนุ่มบุษบัน ไล่ราศีต่อสู้กับนุ่มบุษบัน ผู้ยิ่งแซวลายกวนสนั่นจ้า อุดมพรรู้ได้แต่เมื่อไม่เจตนาว่าบิดาได้ออกที่มานอกบุรี นำปู่ย่าไปแต่งงานกูจะบ้อนมอง กลัวแต่ว่าลำยองจะมองสิ แน่นอนแล้ว เด็ดพ่อนำเด็ดปู่เด็ดย่าไปแต่งงานลำยองถ้ายองเสียตัวไปเมียพ่อแล้วแย่ เพราะนั้นบุตรบันที่เราพักไว้ก่อนหนีไปก่อน แลบจิวว่าบังแซงบรรลุรีพอมือดีนี่นะบุตรบัน ก่อนจะไปพบไอ้พวกยักษ์ ถ้าเจอปักเลยจะฆ่าอาสัน ไอ้ยักษ์อุดมพร มึงหนีกูไปไหนอ่ะ ไม่แน่จริงนี่วะ ลูกผู้ชายมันหนีผู้หญิงมันใช้ได้เหรอ กูก็เหมือนกันตั้งปณิธานเอาไว้อย่างแน่วแน่ว่าพบเจ้ายักษ์ที่ไหน กูจะฆ่าไม่เหลือหลอเลย เจ้าประแสงเดินแกว่งมาจ้าจ้า จะควันกวาดเจ้าตามีในมันสิ้นสังกา เดินมาเปิดเกือบจะเจอกับยักษ์ไม้ตา จะแจ้งกิจจาเป็นนิยายเอ้ยมายาว เอ้ยมายาว กล่าวต้องเสื้อใจสิ่งเอาไว้ยิ่งนักปราชญ์ กล่าวต้องเสื้อใจสิ่งใจกับยิ่งนักปราชญ์เดชาชาติปัญญานาท่านเส้น มีวิชากล้ามาเราเคยปั้นที่เจริญ ปีอายุเกินน้องสาวแก่แล้วน่าแต่ยังงาม ช่องพี่น้องช่วยเหลือเสื้อใจสิ่ง น้องเป็นยิ่งกระเจียวจานเราเคยปั้นสนาม ปีทำไรเราผู้น้องต้องทำตาม จนมีน้ำโดงเด่นเป็นเสื้อลาย ปีเสื้อวินน้องเสื้อวัน อว่าข้าวกันเสื้อ ปีเสื้อวินน้องเสื้อวันเข้ากันเสื้อจนรวมชาติญาติเยือซึ่งใครใครก็เบื่อเลย รุ่งวันนี้พี่จะชวนนวลนู่นายปากาไปยังบ้านยานมัดซี วันครับพี่วิน เราสองคนนี้ประพฤติตนเป็นโจรสืบชั้นบรรพบุรุษของเรามาใช่ค่ะ ปู่ย่าตายายเราเป็นโจรพ่อเราเป็นโจรลูกก็เป็นโจรแน่นอนค่ะ <coughs> วันนี้ไปได้ทราบข่าวว่าที่หมู่บ้านยานมัทรีกระท่อมน้อยตามียามาลัยก็มีลูกสาวสวยคนหนึ่งชื่อว่าสร้อยสาลี ตามีกตีราคาลูกสาวกันไว้หมื่นบาท แล้วเราจะยังไงวันนี้พี่มีเงินสามพันแล้วนะ ตั้งใจว่าจะไปขอลูกสาวตามี <coughs> เอามาเป็นเมียพี่น้องไม่อยากได้พี่สะใภ้เหรออยากได้ค่ะ พี่จะขอมั่นไว้ก่อนสักสามพัน ออกปล้นหาเงินอีกเจ็ดพันแล้วไปแต่งงานก็ได้ค่ะ ไปขอไปมั่นไว้ก่อนค่ะ มาแจ้งทองสองวาปานุมาต อาทิตย์เสสองกระจางกลางเว เอินซ้ำปันใส่เปล่าเก่ายังมามุงแกตามีเอ้ยยายมาเลย เอ้ยเอ้ยยายมาเลย ขึ้นแกตายายมันไหวว่ายายกับตายืนกลัวกันตัวสั้น สวัสดีตามีหวัดดีครับ หวัดดียายมาลัยหวัดดีผม สวัสดีครับตามียายมาลัยหวัดดีครับหวัดดีผม ผมนี่เสือวินนะดิฉันเสือวันค่ะ <coughs> เสือวินเสือวันมาบ้านผมมาเลยไม่ทราบกับยามาปล้นผมเลยโจรเลย ผมจนผมไม่ได้ให้ปล้น ตั้งตั้งบ้านผมนี่จริงได้มีการเดีสุดก็มีทีวีข้าวดำอยู่เขืองหนึ่งกล้องอีลีมัน อย่าปล้นเลยเล่ปาบไม่จัดแล้ว ยังใจต้านอยู่นี่ ตายายอย่าเข้าใจผิดคิดอย่างนั้นวันนี้เราไม่ได้มาปล้นแต่เรามาเพื่อมิตรภาพ มิตรภาพปั่นเรือครับนั่นแหละมิตรภาพปั่นเรือ คือเราได้ข่าวว่าตามียามาลัยมีลูกสาวสวยอยู่คนหนึ่งชื่อสร้อยสาลีไม่ใช่เหรอคะเออมีจริงเนี่ยกับเออ ผมอยากจะมาขอสาลีลูกสาวตามีเนี่ยเป็นคู่แต่งงานกับผม ก็จะมาขอสร้อยสาลีลูกสาวตายายไปเป็นพี่สะใภ้ฉันค่ะ ไม่ได้เสียแล้วโจเนอ เดี๋ยวนี้ลูกสาวจ้านี่ฉันไม่สามารถจะให้โจรหรือให้ใครๆได้เหตุผลนะ อีสาลีมันมีแคว้นเสียแล้ว แคว้นของหล่อนเป็นใครอ่ะ ไม่ใช่ผมรู้จักนี่ รู้แต่ว่าชื่อไอ้โพนไอ้โพน หน้าดำตาแดงผมก็ไม่เคยเห็น แล้วตามีจะไปให้ลูกสาวยังไงกับผู้ชายที่คุณไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าเหรอตามี ให้ผมดีกว่า <coughs> ผมเป็นโจรผมมีอะไรทุกอย่างให้กับยายให้กับตา ผมมีเงินมีอำนาจมีกระสุนปืน ให้พี่ชายฉันดีกว่านะคะตามียายมาเลย ผมมาถ้ามาจะยกให้ใครได้ไม่กับเออเพราะว่ามันมีกูรักแล้ว แต่ตาบอกว่าตาไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้ามันใช่ไหมกับ ปนี้ไอ้แกเออกูว่าลูกสาวเราง่ายโจรดีว่าไอ้แก เฉยแต่ลูกง่ายโจรนะ เรามีลูกเก้ยไปได้เสื้อตึงตึงก็ได้เบ้งเลย ไม่ได้ว่าไอ้เปื่อนจะตบอยู่ตุกโรงเล่า เออกันต้นมีลูกเก้ยไปได้เสื้อไม่ ก็จะตบตึงก็ขอให้ลูกเก้ยไปยิงจะเลย ก็นี่คนถ้ามีลูกเก้ยดังมีลูกดังกันพอได้เมาแล้วเลยนั่งตบนะเมาตั้งแต่หัวกำ ใจซื้อนี่ กินของเปื่อน นั่งตบนี่แกลบตัวบออกแล้วเอาตัวตัวก็ไรก็อย่างว่านั่งตกนอนตกอยู่ยุดยุดยุดเมา พอนั่งติบก็เลย แค่นี้คนรับว่าลูกใจได้แล้วผมก็ตามใจกลุ่มกินเหล้าเคย ไอ้ตึนก็เหมือนกันอย่าแกเออถ้าลูกเคยไปในเสื้อแล้วใหญ่จังเสีย <coughs> ทีนี้ไปนั่งกินเหล้าบ้านเคยก็ไม่ปักซื้อเพื่อนไม่โตตบ ตบกว่าลูกเคยยิง แค่นี้จ้างเลยตั้งหน้าตั้งตานินทาคนเลย เออ นินทาคนนั้นนินทาคนนี้ย่อในคนนั้นได้คนนี้ย่อในคนนี้ได้คนนู้นแหละไม่เคยโต้ต่ำตาไม่เคยโต้ตบหรอตบร้อยลูกเคยยิง เพื่อไอ้แก ลูกเต้าคนนี้ไอ้พวกกี่คนหลายอีเปรตเลย แต่ว่าไอ้พวกนั้นไม่ใช่เรารู้จักรู้จักหรือไม่รู้จักแต่ว่าไอ้พวกมันเก่งไอ้พวกไม่เก่งมันเอาตาดมาแต่ไหนเราใจทั้งร่องคนไอ้ตาดสีไงตาดหนุ่ย เราได้ตาดมาใจไม่รู้แต่ว่ากูง่ายโจร <coughs> ถ้ามีตีลูกสาวไปราคาลูกสาวให้หมื่นบาทใช่ไหม ผมมีเงินสามพันขอมั่นไว้ก่อน แล้วจะไปร่อนหาเงินอีกเจ็ดพันแล้วมาแต่งงาน กันได้เบี้ยสามพันฉันรับมั่นไว้เองนานาโจรเนอ ลูกโจร แม่รับมั่นไว้เอง แล้วไปปล้นมาอีกเจ็ดพันแล้วมาแต่งงานแม่รับปิดจอเพื่อนแม่เก็บไว้ก่อน เป็นว่าตกลงจะมีตกลงจะมีอีกไม่กี่วันเรามาแต่งงานแล้วเราปล้นเรียบร้อยจะมาแต่งงาน เดี๋ยวจาดเปรตจริงอีแกเราเสื้อคบเป็น <coughs> ลูกเต้าคนนี้ไอ้พวกกี่คนหยัดแม่ปล่อยให้เลือนตาลุกมันตายใจยา ท่านได้เบียร์ตามปันไปเร็วหยัดเตดแหมม ลูกเต้าหนูรักอยู่กับไอ้โปนเอายกให้โจรเสีย ผู้บาดจริงแหมมมัน กูจะได้ตุ้งไปเกินเนี่ยไอ้เปรตนี่เหรือนะ เดินไม่ซึ่งนี่ถ้าตับเสียงพอดี ได้เงินซ้ำปันเสียวตับเสียงดีว่า ไปซื้อรูดมาตายปากแดงเปลบ กูไปใส่ควันนี่ยังไอ้น้อยข้างหลัง ใส่ควันให้เรียบรอยยับลงเนี่ยไอ้ดังปุ๊บ